สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
สวัสดีแฟนเพจอาจารย์ไอติมเรือนนะคะสายมูเศรษฐีนะคะกลับมาเจอกันเช่นเคย นะคะได้ฤกษ์ดียามดีในการไลฟ์สดบอกเลขรัฐบาลไทยกันแล้วคุณผู้ชมค่ะ จะมีใครมาดูไหมเนาะวันนี้เนาะ จะมีใครมาดูไหมเอ่ย รอบนี้เดี๋ยวเราจะท้ากันเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีด้วยทุกคนนะคะเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อย ใครเข้ามาแล้วทักทายกันสักนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะ อย่ามัวแต่นั่งอมขี้ฟันนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณสิริพรคุณละมูลนะคะคุณละมูลนี่แบบว่าอยู่กับไอติมแบบว่านานมากเลยนะจริงๆนะคะคุณรวยทรัพย์รับล้านนะคะสวัสดีด้วยนะคะ คุณ ลูซี่นะคะ <laughs> ฉันอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออก ต้องขอประทานอภัย นะคะ ส่วนคุณวิมูลค่ะสวัสดีค่ะ รัฐบาลไทยรอบเนี้ย คือถามว่ามีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์คือถามว่ามันเกินร้อยมันเกิน 100% อยู่แล้วนะคะเพราะว่า2รอบที่ผ่านมาเราตุยเย่กันไปนะคะเราบงไปเพราะฉะนั้นก็คือความบงมันจะไม่ได้เกิดขึ้นทุกรอบอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชม นะ สวัสดีทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นความบงมันไม่ได้แบบบงทุกรอบอยู่แล้วนะคะรอบนี้ถามว่ามีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์มั่นใจประมาณแสนล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะ ท้าอะไรคะนะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวใจเย็นนะคะเดี๋ยวรอทุกคนเข้ามาก่อน รอบนี้คุณผู้ชมค่ะรอบนี้นะ ขออนุญาตท้านะคะ สีทาบ้านสีน้ำเงินค่ะจะมาเทใส่ตัวเองนะคะไม่มีการผสมน้ำผสมอะไรทั้งสิ้นนะคะเทใส่ตัวเองเลยถ้าเลขตัวเองไม่มาเลิศนะคะ พร้อมไหมนะคอปเตอร์ พร้อมลาดสีแล้วจ้ะ
อ๋อตอนนี้ติดต่อทางวัสดุก่อสร้างไว้แล้วค่ะ สี14ถัง
อุ๊ย แรงไปนะ งวดนี้นะคะ16กันยายนทุกคนนะคะเตรียมตัวดูดคลิปเลย นะคะ ถ้าเลขนะคะ ของไอติมไม่มา16กันยายนนี้ ไม่มีของไอติมแม้แต่ตัวเดียว ขออนุญาตใช้สีน้ำเงินทาบ้านนะคะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ถังใหญ่ๆนะคะเทราดตัวเองไลฟ์สดโชว์ค่ะ เราจะมีการท้ากันเช่นเคยนะคะเพราะฉะนั้นคือเราจะไม่เข็ดไม่หลาบนะคะอ่ะให้สำหรับคนที่ยังไม่จือไม่จำนะคะ ตามกันต่อสำหรับงวด16กันยายนนี้ทุกคนแคปหน้าจอ จุดธูปไปจุดพรุ่งนี้ค่ะเพราะว่าวันนี้มีลาว นี่ ทุกคนเห็นไหม แสงมันจะสะท้อนนิดนึงนะ ว่าทำไมแสงมันสะท้อนจังเลย ถ้าไม่มี8นะคะถ้าไม่มี8นะ สีทาบ้าน เทราดตัวเองโชว์ค่ะทุกคนค่ะ สีทาบ้าน นะมาลุ้นด้วยกันเหมือนเดิมเนาะคอปเตอร์เนาะบ่าย 3เป็นต้นไปเนาะแล้วเทข้างหลังบ้านก็ได้ จัด set up ข้างหลังบ้านไลฟ์สด
ไม่ได้เทอยู่แล้ว
มันไม่ได้เทอยู่แล้วแต่เราก็ต้องเตรียมสถานที่ไงคอปเตอร์เนี่ยออกไหม
ถ้าเลขเข้าเราจะเอาสีน้ำเงินทาบ้านทั้งหลังเลย
<laughs> ถ้าเลข อ่ะไม่มี8นะสมมุตินะคะถ้ามันไม่มี8ไอติมจะโดนสีทาบ้าน นะคะเพราะเดี๋ยวจะไปซื้อสีถังใหญ่เลย นะคะมาแกะให้ทุกคนได้ดูเลยค่ะแกะไอที่ซีลฝาครอบเนี่ยนะคะให้มันชัดเจนไปเลย นี่ นะคะแต่ถ้ามีนะคะทุกคนจะต้อง มาช่วยไอติมทาสีบ้านใหม่นะคะ จะเปลี่ยนสีบ้านเป็นสีน้ำเงินนะคะ อันนี้นะครับหน้าจอนะคะ ทุกคน นี่เลยนี่เลย เสียงหัวเราะนะคะเดี๋ยวเจอกันแน่นอน เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะนี่เลข8ชอบ8นะคะ86 87และ89 089 086และ289นะคะนี่มีแค่นี้ ไม่มากไม่มายซื้อไปเลยตัวชอบสุดๆก็คือ86ค่ะสุดๆไปเลย นะคะทุกคน วันนี้ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะคะไปแล้วทุกคน16กันยา เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดลุ้นกันนี่16กันยานะนี่16กันยาทุกคนแคปหน้าจอมันสะท้อนนะขอยัดเอียงเอียงเอียงแป๊บหนึ่งเอียงนิดนึง ได้ไหมเอียงละเรียบร้อยละ ไทยลาวตามตลอดเลิศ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 นะคะ อันนี้นะ ชัดไหมเห็นชัดเนาะ โอเค อ่ะไปแล้วทุกคนค่ะเดี๋ยวเจอกันช่วงเย็นนะคะจุดธูปลาวนะคะไปแล้วทุกคนสวัสดีค่ะ